คุณผู้ชมครับกลับมามันกันต่อกับศึก muaythai ความมันระดับโลกปาด Max มวยไทย
It's time to party, ladies and gentlemen. Second fight tonight, Thailand versus France.
ในคู่ที่ 2 ครับกันนี้ครับ thai ปะทะฝรั่งเศสเช่นเดียวกันครับนักชกในมุมน้ำเงิน จากประเทศฝรั่งเศสครับสังกัดค่าย Max สปอร์ตยิมจังหวัดกรุงเทพมหานครวัย 22 ปี คนนี้มาพร้อมสถิติการชกมาแล้ว 20 fight ชนะ 14 fight แพ้ 6 fight ครับ
คนนี้ต้องบอกว่ารูปร่างนะครับ สูงใหญ่ยาว อาวุธรุนแรง อ่านแล้วเหมือนกับสรรพคุณของดาราหนังอาเลยนะครับผม รีบแปลเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า
รีบเลยครับ
Ladies and gentlemen, ลิ้นพันกันหมดแล้ว Your warrior fighting out of the blue corner tonight, representing France, 22 years of age, tall, slim fighter on a very good roll, good reach, good timing. Let's see if he can prevail again tonight.
เอาละครับเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่า ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงิน จากประเทศฝรั่งเศส สังกัดค่าย Max Sport Gym วาเลนไทน์ทีโบ
Abraba! Ladies and gentlemen, welcoming our warrior fighting out of the blue corner tonight, representing France, Valentine Thibault!
โอ้พี่ภูมิเมื่อสักครู่นี่เสียงดังจนแต๋วแตกเลย
ครับผม เสียงแหบนะครับวันนี้ เอ้า
เอาละครับคู่ต่อสู้ของเขาครับในมุมแดงครับนักชกชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับสังกัดค่ายพบธีรธรรมจังหวัดกรุงเทพมหานครของคุณสามารถพยัคฆ์อรุณนั่นเองครับ
คู่แข่งเขา คนที่ต้องบอกนะว่าผมเพิ่งจะไปบุรีรัมย์มามีแฟนคลับของ Max Muay Thai ที่หนาแน่นจริงๆนะครับ สวัสดีชาวบุรีรัมย์ด้วยนะครับ วันนี้มาลองลุ้นกันดูว่าจะสามารถล้มทีโบได้หรือเปล่า เพราะว่าวาเลนไทน์ทีโบต้องบอกว่าตอนนี้ ฟอร์มดีอ่ะชนะมาอย่างสม่ำเสมอเลย วัดกันหน่อยฝรั่งเศสเจอบุรีรัมย์
ครับสถิติการชกครับชกมาแล้ว 59 fight ชนะ 44 fight แพ้ 13 fight เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่า ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดง จากจังหวัดบุรีรัมย์สังกัดค่ายพบธีรธรรม สายฟ้าบูรพาสตาร์เนชั่น
อ้าวปรบมือต้อนรับหนุ่มบุรีรัมย์ห Ladies and gentlemen, your Thai war tonight, representing Thailand, fighting out of Buriram. Put your hands together and welcome Saifa Burapha Star Nation!
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ที่2ของรายการแม่คู่แรกก็ต้องบอกว่า มันเส้นแล้วครับ
โอ้โหซัดกันจนได้โบนัสไปแบ่งกันเลยครับคนละ
คู่ที่2
5,000 บาท
มาจับตาคู่ที่2ครับสายฟ้าบูรพาสตาร์เนชั่นนะครับจากไทย69กิโลกรัมครับจะเจอกับวาเลนไทน์ทิโบหรือว่าวาเลนไทน์ max สปอร์ตยิมจากฝรั่งเศสครับ
อีกหนึ่งนักชกชาวฝรั่งเศสครับรายแรกครับแม่มานเซอร์อาวุธนี่ไปพลาด โดนแซงครับ แพ้ให้กับซูเปอร์บอยเดี๋ยวมาดูกับวาเลนไทน์ทีโบจาก max สปอร์ตยิมอีกหนึ่งชาวฝรั่งเศสจะแก้แค้นล้างตาได้หรือไม่ครับ วาเลนไทน์ปัจจุบันอายุ 22 ปีครับส่วนสูง 188 เซนติเมตรเลยทีเดียว 3 ฟอร์มหลังที่ max สเตเดียม pattaya ครับไม่เคยแพ้ใครครับชนะน็อกถึง 2 ครั้งแล้วก็ชนะคะแนนอีก 1 ครั้งครับเป็นลูกศิษย์ของคุณอันดัม max สปอร์ตยิมนั่นเองครับส่วนทางด้านนักชกมุมแดงครับสายฟ้าบุรพาสตาร์เนชั่นครับนายสายชนอินังครับ จากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์อายุ 18 ปีครับส่วนสูง 172 เซนติเมตร2ฟอร์มหลังชนะรวดเช่นกันที่เวที max สเตเดียม pattaya ครับที่ซ้อมในค่ายมวยพบธีรธรรมของคุณสามารถพยัคฆ์อรุณครับ
กรรมการผู้ว่าบนเวทีที่เห็นโฉมหน้าอยู่เมื่อกี้นะครับ กรรมการประภัยประเทศครับส่วนให้คะแนน3ท่านนั้นมีธนวุฒิดองรองอนุสรณ์พงศักดิ์แป้นละม่อมแล้วก็ธนพัฒน์เสือแก้วครับ
นี่ครับผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับมุมแดงครับครูเปิ้ลครับพบธีรธรรม
ส่วนมุมน้ำเงินนั้นคุณอดัม จริงๆแล้วเรารู้จักกันในนามของอดัมฝรั่งเศสนะครับแกไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนั้นนานก่อนที่จะกลับมาเมืองไทยแล้วก็มาเปิด
ครับ
max สปอร์ตยิมนะครับ ที่ลาดพร้าวนะครับ
อยู่ที่ลาดพร้าววังหินนี่เองครับกรุงเทพมหานคร
หรือว่าค่ายส.สุวรรณภักดีเดิมนะครับของท่านอัยการสมพงษ์ เอาละครับยกที่1เริ่มขึ้นสายฟ้านั้นคู่เลยครับเล็กกว่าเตี้ยกว่า
โอ้โหวันนี้ชก69 กิโลกรัมครับ วาเลนไทน์นี่เป็นประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับ เคยน็อกคู่ต่อสู้ในการเสียบเข่าแทงจนนักชกไทยน็อกมาแล้วครับ ดูครับ
แต่วันนี้สายฟ้าจะเป็นผู้ให้คำตอบแล้วระยะหลังนะครับค่ายพบธีรธรรมของพี่สามารถพยัคฆ์อรุณนี่ต้องบอกว่าฟอร์มสดเหลือเกิน
โอ้โหฟอร์มดีฟอร์มแรงครับ
ปีนี้ต้องบอกเป็นปีทองด้วย
เพราะว่าเอเดียนพบธีรธรรมหรือว่าเจ้าแก้วเนี่ยคว้าแชมป์โลกไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห แล้วก็นักมวยในค่ายนี้ต้องบอกว่ามีแชมป์ประดับค่ายเยอะแยะไปหมดครับสามารถพยัคฆ์อรุณ วันนี้มาดูครับสายฟ้าจะเป็นผู้ให้คำตอบว่าแรงจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวดูกันครับเพราะว่าเชื้อสายบุรีรัมย์นี่เป็นเมืองมวยอีกหนึ่งเมืองของประเทศไทยเลยครับ ความแข็งแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับโอ้โหมีการไล่แขนนี่ครับ
โอ้ย
เสียบจิ้มไปที่บริเวณต้นขาครับ
พับในนี่เป็นเนื้ออ่อนนะครับ แล้วพอเสียบเข้าไปนี่ อาการที่ กล้ามเนื้อกระตุกนั้นมีให้เห็นนะครับ
โอ้โดนไปมากๆอ้าว
อ้าวเจอศอกแล้วครับ
โอ้โหต้องถอยเลยครับ วาเลนไทน์
โอ้เปิดเกมใส่เลยครับสายฟ้ามาแล้วครับมาเป็นชุดเลยครับ
อ้าวต้องตอบต้องโต้ด้วยนะครับรับอย่างเดียวไม่เป็นผลดีแน่นอน
ปกติเราจะเห็นว่าวาเลนไทน์นั้นไล่ยำคู่ต่อสู้ครับวันนี้โดนแล้วครับ
โอ้ไม่ชอบศอกหรือเปล่าครับ เจอศอกโอ้โหแตกครับ
โอ้ยแตก ได้เลือดเลยครับ
ใบหน้าใสๆนี่ตอนนี้เลือดอาบแล้วครับน่าจะบริเวณปากโอ้โหเจอเตะขวา
ไม่รู้ว่าเลือดกำเดาหรือว่าปากฉีกนะครับ
โอ้โหเจอศอกเข้าไปเต็มๆครับนี่ครับเจอหมัดอีกแล้ววาเลนไทน์ตั้งหลักได้ครับดีซ้ายดีซ้ายเบิ้ลเข้าใส่ครับ
โอ้ยสายฟ้าท้าโดนชวนแรกเลยครับ จังหวะดีดแข้งมาก็เจอหมัดเลยครับ
ถ้าไม่เคยแตกนี่อาจจะมีอาการเมาเลือดได้นะครับ
โอ้โห
โอ้วาเลนไทน์จากเป็นนักมวยที่เดินแลกเดินบุกครับกลายเป็นต้องถอยครับ เจอพิษศอกเข้าไป
แก้มทะลุหรือเปล่าไม่ทราบครับโอ้นี่ครับหมัดขวาของสายฟ้า
ดูครับพยายามจะไล่แขนดันออกมา สายฟ้าเห็นทีครับเดินขย่ำเลยครับพยายามจะทิ้งหมัด 1-2 เจออีกแล้วครับฮุกซ้าย
โอ้ตัวเล็กกว่านะครับสายฟ้าแต่เรื่องหัวจิตหัวใจนี่การันตีได้เลยครับลูกศิษย์ของสามารถพยัคฆ์อรุณ
วาเลนไทน์แม่พอขยับเดินเจอหมัดครับสะดุ้งโอ้โหเจอแต่ลำตัวอีกหนึ่งดอก เดินเข้าหาพยายามจะทิ้งหมัด 1-2 โอ้ย
โอ้ย รอสวนจังหวะสองเหมือนกันครับ บูก็ได้บุญก็ดีครับสายฟ้า
เอาละครับ
มาแล้วครับ
เริ่มตั้งหลักได้แล้วครับหมดยกแรก ยังอยู่กับ8 Max Muay Thai ครับโอ้โห อาจจะถึงกับแก้มทะลุหรือเปล่าครับ
หน้าหล่อๆครับ
อาจจะเพิ่งเคยแตกเป็นครั้งแรกเลยครับสำหรับวาเลนไทน์ทีโบเดี๋ยวดูครับจังหวะไหนครับ โอ้โหในช่วงแรกนี่ยังแลกเข่าแลกแบบ
นี่ครับโอ้ย
โชว์ครับอุ้ย
หน้าสะบัดเลยครับดูครับโอ้ย นี่ครับ
โอ้โหนี่ครับ
แล้วแตกเลย
บริเวณริมฝีปากครับ แตกทันทีครับ
แล้วสายฟ้านั้นวางแผนมาดีเหลือเกินครับ
เดี๋ยวดูครับ จะตั้งหลักตั้งเกมยังไงครับวาเลนไทน์ ดูครับดีซ้าย ทางด้านสายฟ้านี่เดินขยับเข้าหาอยู่แล้วครับสไตล์เดินลุยเตะหลุดจับใน วาเลนไทน์พยายามจะ ยังตีไม่ได้ครับ โอ้โหในช่วงยกแรกนี่มีผวากับรอยแตกของตัวเองครับ
เชาะเดียวครับจังหวะศอกเฉือนๆนะครับ แล้วพอสายฟ้านั้นเหมือนกันรู้ครับ ขู่ศอกตลอดเลยครับดูครับ ขยับเข้าไป
ไปผวายกกาดเอากาดซ้ายนี่บังแก้มทันทีเลยนะครับ
คือเหมือนกับว่า เกรงๆในศอกของสายฟ้าครับดูครับโอ้ยพอวืดครับโดนลงโทษแล้วครับแข้งขวาของสายฟ้า
พยายามจะดีซ้ายหน้าวาเลนไทน์ ถอยอย่างเดียวครับตอนนี้ สายฟ้าขยับโอ
โอ้ยอ้าวโดนเหมือนกันครับหมัดขวาของวาเลนไทน์
้ย
สายฟ้า น้ำกระจายเลยครับแต่ยังไม่ลง
แม่จังหวะจะแลกหมัดครับยาวกว่าถึงก่อนเกี่ยวได้อีกแล้วครับ พยายามจะเตะล่าง อ้าวยังไงโอ้ยแม่อ้าว
โอ้ยกระโดดไปฟันศอกแล้ว จังหวะหลวมครับเจอศอกขวาศอกซ้ายของ วาเลนไทน์ครับ
โอ้ จังหวะเกี่ยวครับ
โอ
พอ้
ย
ลงมานี่เจอศอกทันทีเลยครับ โอ้โห
ดู replay ก่อนดู replay ก่อน
หลับครับ สายฟ้า โอ้โหจังหวะโดนเกี่ยวขวาครับ
Check out the replays of what happened, ladies and gents.
แล้วพอขา ขวาถึงพื้นนี่วาเลนไทน์สวนเลยครับด้วยศอกซ้ายเดี๋ยวดูครับ
มาดูภาพช้าครับนี่โอ้ยโดนหมัดก่อนครับ แล้วนี่ครับโดนหมัดแล้วออกการซึมไม่เห็นแล้วจังหวะนี้ครับ โอ้ย
โอ้ เต็มเต็มครับ
ดูครับโอ้โดนเข้าไปตรงขมับพอดีครับ
นี่ครับศอกขวาสั้นๆครับ
โดนก็ตรงขมับพอดีเลยครับ
โอ้หงายเลยครับ เอาละครับตอนนี้ต้องปฐมพยาบาลทางด้านสายฟ้ายังเดินเป๋อยู่เลยครับ โอ้
ยังเป๋อยู่เลยตายังลอยอยู่เลยครับโอ้ย
ยังมึนๆครับ
คุณผู้ชมครับลองลุ้นกันดูนะในมวยคู่นี้โบนัสและซุปเปอร์โบนัสจะแตกหรือเปล่าลุ้นครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max No bonus ปุ๋ยโฟร์แมน
ไม่ได้ เอาละครับตอนนี้ถึงเวลาสำหรับการตัดสินแล้วนะครับ Ladies and gentlemen, after two rounds of action, we have a winner by way of knockout. Blue corner, Valentine Thibaut. น่าจะเป็นศอกขวาเข้าไปที่ขมับของคู่แข่งนะครับคุณผู้ชม อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนแป๊บเดียวกลับมาเจอกันที่นี่ ความมันระดับโลก8 Max Muay Thai